ลูกจ้างลาออกโดยบอกล่วงหน้าไม่ครบตามสัญญา หรือว่าไม่ได้ยื่นใบลาออกแล้วหายไปเลย นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างสำหรับเดือนที่ผ่านมาได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบไปฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับคลินิกกฎหมายแรงงานในรูปแบบของ YouTube นะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอหน้าค่าตากันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ฝ้ายเสร็จสารมาเนาะก็หาเวลามาอัดคลิปนะคะ แล้วก็มาแชร์เรื่องราวต่างๆที่เพื่อนๆถามใน inbox เข้ามานะคะ กับวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่แฟนเพจของเราท่านหนึ่งนะคะ มีความจำเป็นต้องลาออกกลับไปดูแลแม่ที่บ้านนะคะ ก็เลยขอนายจ้างโดยแจ้งทางวาจาว่าขอลาออกนะ แต่ว่าไม่สามารถแจ้งได้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาคือต้องแจ้งล่วงหน้า สามสิบ วัน พอลูกจ้างแจ้งเนี่ยถัดจากวันที่แจ้งประมาณอาทิตย์หนึ่งลูกจ้างรายนี้ค่ะ ก็ได้กลับบ้านไปเลย ทีนี้นายจ้างเลยบอกว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดือนที่ผ่านมาที่ทำงานเนี่ยจะไม่จ่ายค่าจ้างนะ เพราะนายจ้างได้รับความเสียหายจากการที่เขาไม่แจ้งล่วงหน้า ซึ่งเป็นคำถามว่ากรณีเนี้ยหนึ่งลูกจ้างอ่ะมีสิทธิ์ได้รับเงินไหมสองถ้าเกิดว่าการแจ้งล่วงหน้าไม่ครบแล้วนายจ้างได้รับความเสียหายนายจ้างจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะมาเล่าโดยไม่ได้อ้างอิงกำหนดเป็นมาตราอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้ฟังง่ายๆเนาะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นมาตราอะไรอ่ะเดี๋ยวฝ้ายจะใส่ลิงก์ในเรื่องนี้นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็จะมีทั้งมาตราฎีกาอ้างอิงเนาะแต่ในการพูดคุยกันฝ้ายจะพยายามพูด มาตราหรือตัวเนื้อหากฎหมายให้ ไม่ไม่ได้ไปแบบใช้ภาษากฎหมายมาก เพื่อที่เราจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ ในกรณีนี้ค่ะ ก็จะเป็นกรณีที่ลูกจ้างทำงานไปแล้ว ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินสำหรับ วันที่ลูกจ้างทำงานไปแล้วนะคะ แม้ลูกจ้างจะไม่ได้แจ้งลาออกถูกต้อง เพราะการลาออกไม่ถูกต้องเป็นการลาออกผิดระเบียบเท่านั้น ก่อนที่ลูกจ้างจะลาออก หรือก่อนที่นายจ้างจะไล่ออกเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะคะ มีหน้าที่ต้องบอกกล่าวกันล่วงหน้าไม่น้อยกว่าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง เช่นนะคะ ลูกจ้างจะลาออกก็ควรบอกนายจ้างไม่น้อยกว่าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง เช่นถ้าจ่ายทุกเดือนก็ควรบอกก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือน เพื่อที่นายจ้างจะได้จัดหาคนนะคะมาผ่อนถ่ายงาน หรือว่าลูกจ้างเองก็จะได้มีเวลาในการถ่ายงานให้กับนายจ้างนะคะ หรือกรณีที่ นายจ้างนะคะจะเลิกจ้างลูกจ้างก็ต้องบอกให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้านะคะ ไม่น้อยกว่าหนึ่งอ่าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง ไม่อย่างนั้นก็จะต้องเสียค่าตกใจนะคะ ดังนั้นในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าลูกจ้างไม่ได้บอกล่วงหน้า ก็เป็นการลาออกที่ผิดระเบียบเท่านั้น แต่การลาออกที่ผิดระเบียบเนี่ยไม่ได้ทำให้ลูกจ้างเสียสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเดือนในวันที่ลูกจ้างทำไปแล้วนะคะ ในทางกลับกันค่ะนายจ้างมองว่าถ้าเป็นอย่างนี้นายจ้างเสียหายนะหาคนมาทำงานไม่ทันเลยงานก็เสียหายนายจ้างขอหักเป็นค่าความเสียหายได้ไหมคราวนี้เป็นเรื่องคนละเรื่องกันแล้วนะคะถ้านายจ้างได้รับความเสียหายจากการที่ลูกจ้างลาออกผิดระเบียบนะคะไม่ว่าจะเป็นหาคนมาทำงานไม่ทันงานนั้นเสียไปเลยสมมุติว่าในโครงการนั้นๆลูกจ้างเป็นคีย์แมนของโปรเจกต์นะคะนายจ้างก็ต้องพิสูจน์ความเสียหายนั้นค่ะโดยไปทำเป็นการฟ้องแยกเป็นคดีต่างหากนะคะว่าการที่ลูกจ้างลาออกไม่บอกล่วงหน้านั้นทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างไรและเป็นเงินเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นคนละส่วนกับเงินเดือนที่ลูกจ้างทำไปแล้วนะคะสรุปก็คือนายจ้างยังมีหน้าที่ต้องจ่ายให้แก่ลูกจ้างนะคะและถ้านายจ้างมีความเสียหายก็ต้องไปฟ้องร้องแยกเป็นอีกคดีนึงค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เราไม่รู้เนาะว่าเราจะมีโอกาสเวียนกลับมาเจอกันอีกเมื่อไหร่นะคะหรือว่าโอกาสในการร่วมงานในอนาคตอาจจะยังมีอยู่นะคะมาให้ดีใจไปให้คิดถึงเนี่ยก็ยังเป็นคอนเซปที่ใช้ได้แล้วก็ดีกับทุกๆที่นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกจ้างประสงค์จะลาออกก็ควรทำให้ถูกต้องตามระเบียบนะคะนายจ้างประสงค์จะเลิกจ้างนะคะก็ควรจะแจ้งให้ถูกต้องด้วยเพื่อลดปัญหานะคะทั้งในชั้นเจ้าหน้าที่แรงงานทั้งในชั้นศาลแล้วก็เป็นการรักษาความสัมพันธ์ดีๆของบริษัทกับลูกจ้างและทั้งนี้ทั้งนั้นก็รักษาชื่อเสียงและภาพลักษณ์ขององค์กรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะแล้วถ้ามีโอกาสก็จะมาอัดคลิปให้ฟังกันใหม่นะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและก็ฝ้ายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ